นายเชี่ยวชาญภูคำตาอายุ หกสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ ยี่สิบหก บ้านทัน ตำบลนาศรีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ได้กลับจากการไปทำงานที่ต่างประเทศ มาพัฒนาที่ดินจำนวน เจ็ด ไร่ เดิมที่ดินตรงนี้จะมีสภาพเป็นดินเค็ม มีรอยเกลือขึ้นเต็มพื้นที่ ไม่สามารถปลูกข้าวทำนาปลูกต้นไม้ และพืชผักต่างๆได้ จึงได้พยายามหาวิธีในการปรับปรุงดินโดยได้นำปุ๋ยคอก เศษใบไม้ และหินสีวัตถุที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ขุดหลุม นำเศษวัสดุเหล่านี้ไว้ในหลุม นำดินมากลบ ยกร่องขึ้น ปลูกต้นไม้ต่างๆ ทั้งพืชสมุนไพร กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า และพืชผักเช่นพริกมะเขือ รอบๆบริเวณที่ปลูกต้นไม้ ได้ขุดทำเป็นร่องน้ำ อาศัยน้ำฝนตามธรรมชาติ ให้มีน้ำมาหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ถ้าปริมาณฝนตกมากขึ้นก็จะทำการระบายน้ำออกหมดปล่อยน้ำใหม่เข้ามาเพื่อที่จะเป็นการลดปริมาณความเค็มของเกลือสำหรับหน้าแล้งสภาพอากาศร้อนจัดได้อาศัยน้ำจากบ่อน้ำธรรมชาติโดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์และใช้ระบบน้ำหยดรดต้นไม้ต่างๆก็จะทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้ดีการทำนาก็ได้ผลดีทำมาต่อเนื่องจนเห็นผลเป็นระยะเวลา สอง ปีผลิตผลในสวนจำนวน ห้า ไร่ สามารถนำไปจำหน่ายได้ในแต่ละวันไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าร้อย บาท โดยมีประชาชนผู้ที่สนใจมาซื้อถึงที่สวน เพราะมั่นใจว่าเป็นการปลูกแบบระบบอินทรีย์ ไม่มีการใช้สารเคมี หรือเป็นพืชผักผลไม้ที่อยู่ในระดับที่ปลอดภัย จึงเป็นการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพอเพียง ตามแนวทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละวันก็จะได้หญ้านำเศษหญ้าวัสดุต่างๆไปทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ไว้ใช้ในการปลูกต้นไม้ จึงทำให้ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ถ้าผู้ใดสนใจในเรื่องของการดูแลพื้นที่ดินเค็ม และการปลูกพืชในฤดูแล้ง สามารถติดต่อได้ที่คุณเชี่ยวชาญ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า หก สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง ห้า ยินดีที่จะให้คำปรึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่จะให้พี่น้องประชาชนได้นำไปใช้ปฏิบัติได้จริงครับ
อ่ามีพริกเขือกล้วยอ้อยครับบักพริก หลักๆคือบักพริกนี่สองสามมื้อเก็บเทื่อหนึ่งบักเขือก็สองสามมื้อเก็บเทื่อหนึ่งก็ถามว่าได้หลายบ่ก็บ่ได้หลายแต่เขาได้เรื่อยๆอ่าได้เรื่อยๆประมาณแต่ละเที่ยได้ส่งแม่ค้าอ่าผู้มีแหน่ส่งบรรทัดแหน่เจ้านี่ก็ร้อยหนึ่งเจ้านี่ก็ร้อยหนึ่งก็มีสองร้อยพริกกับเขือก็ได้สองร้อยกล้วยอีกอ่าอย่างยกตัวอย่างคือมื้อนี้เฮาบีบอ้อยก็เอาไปส่งลูกค้าก็ได้สี่ห้าร้อยมันผู้มีก็ได้สี่ห้าร้อยบรรทัดเฮาก็ได้สองสามร้อยก็เป็นหกเจ็ดร้อยได้ต่อมื้อเฮาก็เฮ็ดอยู่จังซี่แล้วถามว่า เฮาค่าใช้จ่ายมันแทบสิเป็นศูนย์น่ะมันมันเฮาบ่
นอกจากเราปลูกพืชแล้วเรายังมีเลี้ยงสัตว์
อ่ามีเลี้ยงสัตว์มีงัวมีงัวเลี้ยงเลี้ยงพอเอามูลเอาขี้มันเนี่ยแหละใส่แต่ใส่พุ่นเอาเป็นเป็นแนวแนวใส่เป็นปุ๋ยใส่ผัก ปุ๋ยใส่ต้นไม้ก็มีไก่ไก่พื้นเมืองอยู่หั่นเต็มเลยนะ ไปทายเห็นอยู่ในคอกงัวมันเย็นๆมันอยู่ในคอกงัวมันนอนอยู่หั่น นะครับก็มีทุกอย่างเพราะเขาบ่ต้องซื้อ คันอยากกินปลาเห็นบ่ปลาอยู่ในสาหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อ ปื๊ด ปลานิ่นปลาดุกมีทุกอย่างปลาช่อนมีอยู่หั่นคันอยากกินคืออยากกินเมนูปลานี่ก็บ่ต้องซื้อ มันอยู่ในพื้นที่ของเฮามีหมดอยู่แล้ว อันนี้คือการวางแผนวางแผนได้ ความรู้มาใส่หนึ่งได้จากมาจากในหลวงรัชกาลเก้าเพิ่น ได้บอกออกบางเทีก็ออกบอกทางทีวีบางเทีเขาก็ไปเบิ่งตัวอย่างของผู้นั้นผู้นี้ใน YouTube ใน หลายๆอย่างที่ที่เขาสนจิตสนใจในการเกษตรนี่มีให้ติดตามมากมายหลายๆช่องที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้ว เพื่อว่าเอามาสร้างอาชีพให้เจ้าของมีรายได้เกิดขึ้นรายวัน และรายเดือนและรายปีต่อไปครับ